เอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ผมจะพามาแอบดูปลากินเบ็ดนะครับ นี่ครับ ไอ้ช่อนตัวใหญ่มานะครับ ดูแล้วไซส์นี้น่าจะมีเกือบโลครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันครับ ว่ามันจะกินเหยื่อผมหรือเปล่า นี่ครับ ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนครับพี่น้อง เหยื่อผมก็ใส่เป็นเหยื่อเขียดตะโมนะครับ เขียดอีโมนะครับ ตอนนี้มันกำลังจอบอยู่นะพี่น้อง ดูแล้วไอ้ช่อนตัวนี้น่าจะมีไซส์โลครับ ไหนล่ะ หายไปไหนล่ะ โอ้ย มันอยู่ข้างล่างพี่น้อง มันยังอยู่อยู่ ผมว่ามันน่าจะเกิดจากที่ผมตั้งกล้องไว้แล้วผมลืมเอาผ้าคลุมกล้องไว้นะครับ มันจะมีแสงกล้องนิดหน่อยทำให้ปลาตกใจครับ เอา ไหนล่ะ หายไปไหนล่ะ เอา เอา เขียดดิ้นแล้ว กัด กัดเลย กัด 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 กึบ กัด กัด ดม ดมทำไม ทำไมไม่กัด เอา กัดเลย กัด ฮึบ ฮึบ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผมกำลังเดินมายามคันเบ็ดนะครับ เนี่ย ทำให้ปลาตกใจถอยออกไปนะครับ เอ้า กัด ไม่กัดครับพี่น้อง ถอยไปแล้ว เนี่ย จังหวะตอนนี้แหละที่ผมเดินมาดูเบ็ดนะครับ ดูกล้องว่ามีปลากินเบ็ดหรือยัง มันก็เลยทำให้ปลาถอยออกไปนะครับ คลิปหน้าผมจะมาตามตัวไอ้ช่อนตัวนี้ใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ